มาเตะปะดังเข้าในแกนตามาสับปะลีปะแลดปะแลนมาทำทะเลนเป็นน้องหน้ามนคนไหน
สวัสดีค่ะพบกับโบอีกแล้วนะคะวันนี้เรามาส่งมอบกันอยู่ที่ไหนคะพี่หยา
กาญจนบุรีค่ะ
นะ
ใช่ไหมคะวันนี้เรามาส่งมอบลูกค้าถึงบ้านเลยนะคะ
อยากเป็นคนนั้นที่เดินจับมือและเบอร์มือถือปะแลดปะแลนถ้าอยากเป็นแฟนแล้วน้องหน้ามนสนหรือเปล่า
โอเคเดี๋ยวเรามาสอบถาม ลูกค้าดีกว่าว่า ออกรถกับทางโชว์รูมท็อปทีเราเนี่ย เป็นยังไงบ้าง แล้วก็ฝ่าฟันหรือผ่านอะไรมาด้วยกันบ้าง
หากตัวเบอร์ของใจ ไอ้เฮามาเป็นแฟนกัน
ออกรถกับท็อปทีนะคะดีใจมากเลยค่ะกว่าจะฝ่าฟันมาได้นะคะเซ็น3
โอ้ให้จันจันแล้วจับมือฉันจะพาไป
4ไฟแนนซ์เลยค่ะไม่ผ่านกับน้องโบนี่สุดยอดจริงๆค่ะ
จะบอกแม่อุ้ยกับไอ้ทุยและนาของฉัน
เห็นไหมคะ ลูกค้าติดปัญหาด้านไหน
คนนั้นในใจของฉันก็คือเธอ
หรือสนใจรถรุ่นไหนสามารถสอบถามได้เลยนะคะ
เชื่อใจได้เลยบ่ใจมาเปยเพื่อฟังแกนนั้น
เราพร้อมที่จะดันและก็สู้ เหมือนลูกค้าท่านนี้เลยนะคะตอนแรก
ละลาละลันบ่จับมือฉันจะพาไป
พร้อมที่แบบว่าจะยกเลิกแล้วอะใช่ไหมคะพี่หยา
ที่สุดภายในสุดขั้วหัวใจเป็นน้องได้ไหม
ใช่ค่ะ จะบอกว่านะคะ น้องโบนะคะเป็นเซลล์ที่เยี่ยมมากเลยค่ะ
ก็อยู่นี่ไอรับรองหัวใจไอเป็นของ
ใครสนใจมาออกรถนะคะ เชิญที่ท็อปทีเลยค่ะ
นี่ท็อปทีนะคะสอส่งมอบก่อนค่ะ